เป็นมากไม่ว่าจะเป็นในชีวิตประจำวันในโลกของข้อมูลข่าวสารแล้วก็โลกธุรกิจด้วย แต่ว่าเว็บไซต์ที่มีการจัดทำขึ้นในปัจจุบันนี้นะคะ อาจจะละเลยในเรื่องของผู้ใช้งานที่เป็นผู้พิการ หรือว่าคนที่ด้อยความสามารถในแง่ต่างๆนะคะ แต่ว่ากระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่า ICT ก็พยายามที่จะมุ่งเน้นให้มีการพัฒนาเว็บไซต์ให้ทุกคนเข้าถึงได้ติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะ
เว็บไซต์ต่างๆที่ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตพบเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ต่างก็ตอบสนองความต้องการในโลกแห่งข้อมูลข่าวสารทั้งตัวเนื้อหาและการออกแบบให้มีสีสันสะดุดตาเชื้อเชิญให้ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเข้าไปท่องโลก แต่สิ่งหนึ่งที่ผู้ออกแบบเว็บไซต์ไม่ค่อยได้คำนึงถึงคือการเปิดประตูต้อนรับผู้พิการไม่ว่าจะเป็นผู้พิการทางสายตาหรือพิการด้านอื่นๆซึ่งจำเป็นต้องสืบค้นข้อมูลความรู้และหาความบันเทิงจากโลกอินเทอร์เน็ตเช่นกัน World Wide Web Consortium หรือ ดับเบิลยู ทรี ซี เป็นหน่วยงานที่มุ่งพัฒนาเว็บให้ทุกคนเข้าถึงได้ จึงออกข้อกำหนดและหลักสำคัญในการออกแบบเว็บไซต์ขึ้น เรียกว่า ดับเบิลยู ซี เอ จี สองจุดศูนย์ และกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ได้จัดฝึกอบรมทักษะเหล่านี้ให้ผู้สนใจทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อนำความรู้ไปขยายผลสำหรับเว็บไซต์หน่วยงานของตัวเอง
ถ้าโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับคือ นักพัฒนาเว็บไซต์โดยส่วนใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักมาตรฐานนี้มากนักนะครับก็คืออาจจะเป็นการพัฒนาว่าเออออกแบบหน้าตาเว็บไซต์แล้วเฮ้ยมันก็สวยดีนะครับเราก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่บางทีเราลืมคิดถึงว่า โปรแกรมหรือว่าอาจจะคนหลากหลายกลุ่มอื่นๆเนี่ยอาจจะเข้าถึงไม่ได้ดังนั้นเว็บโดยโดยทั่วๆไปเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ได้เล็งเห็นหรือว่าไม่รู้จักมาตรฐานตัวนี้เลยไม่ได้พัฒนาตามมาตรฐานนี้ทำให้การเข้าถึงเนี่ยอาจจะเข้าถึงไม่ได้นะครับดังนั้นถ้าในส่วนของถ้าถ้าโปรแกรมเมอร์หรือว่านักพัฒนาเว็บไซต์รู้จักมาตรฐานนี้ก็น่าจะช่วยทำให้เว็บของประเทศไทยเนี่ยเข้าถึงได้แล้วก็เป็นสังคมที่เท่าเทียมกันด้วย ICT
ผู้เข้ารับการอบรมต่างก็ยอมรับว่า ดับเบิลยู ซี เอ จี สองจุดศูนย์ เป็นหลักการออกแบบเว็บไซต์ที่สามารถเรียนรู้ได้ไม่ยากนัก แต่จะสร้างมาตรฐานใหม่ให้แก่การออกแบบเว็บไซต์ในประเทศไทย และเป็นประโยชน์แก่ผู้พิการ
เป็นการพัฒนาเว็บที่ให้ทุกคนเข้าถึงได้นะคะ เพราะว่า คนคนทุกคนเนี่ยควรมีสิทธิ์ที่จะได้รับการบริการของรัฐเท่าๆกัน เพราะว่าสตงเนี่ยมีเว็บของตัวเอง อให้ประชาชนเข้ามาใช้ ในการร้องเรียนผ่านทางเว็บไซต์ หรือเข้ามาตรวจสอบข้อมูลต่างๆได้อยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถพัฒนาเว็บไซต์ของสตงให้คนพิการด้านสายตาเนี่ยเข้ามา สามารถเข้ามาดูผลงานหรือว่าเข้ามาแสดงเรื่องร้องเรียนของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งให้ผู้พิการเนี่ยมีสิทธิ์ได้แสดงความเห็นหรือว่าได้ร้องเรียนสิ่งที่เขาเห็นว่ามันไม่เป็นธรรม
ตั้งแต่เมื่อสองปีก่อนผมได้เข้าร่วมโครงการนะครับก็พัฒนาเว็บไซต์มาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันก็คิดว่าในอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดว่ามีโครงการลักษณะแบบนี้เนี่ยเว็บไซต์ของไทยก็น่าจะมี เอ่อเขาเรียกว่า อนาคตที่ดีกว่านี้
ปัจจุบันยังไม่มีเว็บไซต์ในประเทศไทยเปิดตัวว่าเป็นเว็บที่ทุกคนเข้าถึงได้อย่างชัดเจน ขณะที่ผู้พิการกำลังรอคอยการพัฒนา เพื่อให้พวกเขาสามารถเชื่อมต่อกับโลกอินเทอร์เน็ตอยู่อย่างใจจดใจจ่อ ดังนั้นผู้ออกแบบหรือเจ้าของเว็บไซต์ควรหันมาพัฒนาเรื่องนี้อย่างจริงจัง